ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับทั้งทาง TikTok นะฮะแล้วก็ทางเพจนะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้นะครับทีมงานเราก็จะปักหมุดเอาไว้ให้เนาะนะครับ อ่าอีกแล้วเหรอ กาแฟ กาแฟ สงสัยคืนนี้ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนแล้วล่ะครับตัวนี้เป็น ขอดูหน่อย นะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรา G Coffee Plus นะครับอ่านี่ นะครับ โอ้คัดสรรสมุนไพรแล้วก็สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นี่มาในแพ็กเกจที่สวยหรูเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับดอกคูณช็อปนะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะครับผสมสารสกัดจากธรรมชาติ ยี่สิบห้า ชนิดนะเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าชั้นดีนะครับใครที่เป็นสายกาแฟสายดื่มนะครับสิบห้าซองนะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะสิบห้าซองสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่ กาแฟ โหผงละเอียดมาก หอมมากครับนี่ นะฮะ ดู โหละลายแล้วอะคนสองสามทีเองครับ นี่ฮะ อืม เห็นไหม แล้วก็หอมด้วย หอมแบบ หอมกลิ่นคั่วกาแฟครับเหมือนเหมือนเราอยู่แบบโรงคั่วกาแฟแล้วมันกลิ่นแบบนั้นเลยครับกลิ่นแบบคั่วใหม่ๆ รสชาติดี ผมจะบอกว่าผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะ แต่เนี้ยเป็นกาแฟที่กินง่าย นะแล้วก็มีกลิ่นหอมปกติที่ผมไม่กินกาแฟเพราะอะไรรู้ไหม เป็นคนที่เหม็นกลิ่นกาแฟ เวลาเดินผ่านร้านกาแฟหรือผ่านที่เขาทำขนมที่มันเป็นรสชาติกาแฟเนี่ยเราจะได้กลิ่นแล้วมันจะปวดหัวแต่เนี้ย ไม่เป็นเพราะว่ากลิ่นหอมเหมือนอยู่โรงคั่วแล้วมัน มันจะมีแบบ กลิ่นไหม้ๆนิดๆนะฮะ แต่มันหอมแล้วก็อร่อยนะครับใครที่สนใจนะครับเข้าไปที่แอปสีเขียวได้เลยนะครับกาแฟอาราบิก้า ชั้นดีนะครับนี่นะครับสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ นะฮะ อ่ะนะทาง TikTok เดี๋ยวผม อ่า อ่านะครับอ่ะ โอเค ไปต่อนะครับ